ขอเล่าประสบการณ์ตัวเองนิดนึงได้ไหมอะตอนที่แบบตอนเจนท้อง แล้วตอนที่เจนแบบให้นมลูกอะผิวเจนจะแบบเครียดมาก แล้วผิวเจนจะแบบเหมือนมันแบบมันเริ่มแบบมีตีนกา เริ่มมีรอยเหี่ยว แล้วเจนก็รู้สึกว่าแบบเหมือนผิวมันขาดออกซิเจน มันเหมือนมันหล่นไปตามแรงโน้มถ่วงโลกอะค่ะ <laughs> มีแม่คนไหนเป็นบ้างอะเจนเชื่อว่าแม่หลายคนต้องเป็นนะ เพราะว่าเหมือนลูกเราแบบดึงวิตามินที่ดีของร่างกายเราไปด้วยอะค่ะ เจนอะ ใช้ครีมนี้เลย แล้วเจนถามคุณหมอก่อนว่าแบบคุณหมอเนี่ยแบบครีมนี้เจนสามารถใช้ได้ไหมครีมนี้แบบเราไปทดลองมาแล้ว ซึ่งคุณหมอบอกว่าให้เจนใช้ได้เลย แล้วพอเจนใช้เนี่ยหน้าเจนเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นมากๆ เราจะรู้เลยว่าแบบริ้วรอยเราเนี่ยตื้นขึ้นนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันมีเปปไทด์ 8คนอาจจะเปปไทด์ 8คือได้ยินมาเยอะเปปไทด์ 8มันก็เหมือนกับโบท็อกซ์สาวๆที่ชอบฉีดโบท็อกซ์นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำให้หน้าเราตึงค่ะ ตึงเหมือนโบท็อกซ์เลย ใช้กระปุกแรกเห็นผลเลยนะคะ ว่าริ้วรอยเราเนี่ยก็คือลดน้อยลงแล้วก็ดีขึ้นด้วยค่ะทำให้ผิวเราเนี่ยได้หายใจเวลาเรานอนแอร์แล้วแบบผิวเราแห้งๆ แล้วแบบเราจะคิดว่าแบบเอ้ยอันนี้มันหนักหน้าหรือเปล่าหน้ามันเป็นครีมที่แบบว่าทาไปแล้วแบบหน้าเราจะแพ้ไหมตื่นมาแล้วจะเป็นยังไงอยากจะบอกว่าหน้าเรานุ่มมากเลยนะ